สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาดนตรีนะคะ เกี่ยวกับกุญแจประจำหลักแล้วก็เครื่องหมายหยุดนะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือหน้าที่ 41 นะคะ ให้เด็กๆเปิดดูในหนังสือหน้าที่ 41 เขาบอกว่ากุญแจประจำหลักนะคะ มันจะ เขียนอยู่บนบรรทัด 5 เส้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ คล้ายๆรูปกุญแจซอนนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่ากุญแจซอนนั่นเองนะคะ หน้าที่ของเขาคือ กำเนิดเสียงตัวโน้ตที่อยู่ในบรรทัด 5 เส้นนะคะ เหตุผลที่เรียกว่ากุญแจซอนก็เพราะว่า เส้นนะคะเขาเริ่มการเขียนจาก เส้นที่2นั่นเอง ซึ่งเส้นที่2เขามีเสียงซอนนะคะ มาดูนะคะบรรทัด 5 เส้นเห็นไหมคะข้างบนเส้นที่1เส้นที่2 3 4 5 เหมือนเดิม นะคะ เด็กๆจำได้ใช่ไหมถ้าเด็กๆจำได้ นะคะ การเขียนกุญแจซอนเขาก็เลย จะมีวิธีการเขียนจากเส้นที่2ซึ่งเขาก็เริ่มจากบรรทัด ที่2หรือเส้นที่2นั่นเองนะคะ จะมีเสียงซอนนะคะ เขาก็เลยเรียกว่ากุญแจซอนนะคะ มาดูกัน เริ่มนะคะ ดูจากเส้นที่2ตรงนี้นะคะ คุณครูก็จะเริ่มเขียน คอร์ดแล้วก็โค้งขึ้นไป ปึ๊บตัวนี้เขาเรียกว่ากุญแจซอนสาเหตุหลักๆเลยนะคะ เขาจะเริ่มอยู่ที่เส้นที่2เขาเริ่มเขียนจากเส้นที่2นะคะ ก็จะเป็นการไล่ระดับโน้ตนะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นเสียง โด นะคะ เร มี ฟา ซอน ลา ที โน้ตนะคะสามารถ ไล่ขึ้นไปแล้วก็ไล่ลงมาได้นะคะ สัญลักษณ์ เขาก็เหมือนเขาเอาไว้ กำเนิดเสียงของโน้ตแต่ละตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะมีกุญแจซอน กุญแจฟา กุญแจโดนะคะ ก็จะมีลักษณะการอ่านโน้ตที่แตกต่างกันไป เด็กๆจะสังเกตเห็นไหมว่า ตัวนี้นะคะ ตัวที่เริ่มเนี่ย กับตัวนี้ นะคะ ซึ่งเป็นกุญแจซอน เขาก็เลยเรียกว่ากุญแจซอนนั่นเองนะคะ อันนี้มันเป็นหลักการของเขานะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูในหนังสือหน้าถัดไปเลย เกี่ยวกับ เครื่องหมายหยุดหน้าที่ 42 การจะเล่นดนตรีนะคะ เขานอกจากที่เขาจะมีโน้ต ตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ตัวคาเบ็ดใช่ไหมคะ คาเบ็ด1ชั้น คาเบ็ด2ชั้นที่ผ่านมาที่เด็กๆเคยได้ รู้ ไปก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็จะมี โน้ตตัวหยุดมาด้วยจำได้ไหมคะ โน้ตตัวกลม โน้ตตัวกลม แบบนี้ โน้ตตัวขาว แบบนี้ โน้ตตัวดำ แบบนี้ แล้วก็ตัวคาเบ็ด1ชั้น นอกจาก เพลงมันก็ต้องมีจังหวะที่มันหยุดบ้างอะไรบ้างนะคะ เพื่อเสริมให้เพลงที่มันไพเราะน่าฟังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไป เรามาดูกันที่ตัวหยุด ลิดนะคะ เขาก็มีค่าตามตัวโน้ตของเขาเลย แต่เขาเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้หยุด ค่าของตัวโน้ตนั้นๆนะคะ ซึ่งตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ตัวคาเบ็ด1ชั้น เดี๋ยวคาเบ็ด2ชั้นคุณครูไม่สอนนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่เราจะต้องเรียนรู้ ถึงตรงนั้นนะคะ มาดูนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นว่าโน้ตตัวกลม หยุดตัวกลมนะคะ โน้ตตัวกลมเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูก หรือจะอยู่ตรงนี้ แต่สัญลักษณ์หยุดของเขาจะเห็นไหมคะว่าจะอยู่ในเส้นที่4 แล้วก็เป็นแถบสีดำๆแบบนี้ เห็นไหมคะ เขาดูหัวเขานะเขาหัวขึ้นข้างบนหรือหัวลงข้างล่าง อันนี้เขาเอาลงข้างล่างนะคะ เขียนดีๆ เขียนให้ถูกต้องนะคะตัวขาวมาดูตัวขาว ตัวขาวเขาเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ ตัวขาว ตัวขาว ส่วนตัวหยุดของตัวขาวนะคะ มันจะอยู่ใน ตัวหยุดของตัวขาวนะคะ ดูดีๆนะคะ มันจะอยู่เส้นที่3 อยู่เส้นที่3แล้วหัวมันจะขึ้นไปข้างบน เห็นไหมคะ ต่อไปตัวหยุดของตัวดำ ตัวดำเขาก็จะเขียนประมาณนี้ ตัวดำนะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ ตัวดำ ตัวดำเขาจะมีสัญลักษณ์ตัวหยุดเหมือนคล้ายๆกับสายฟ้านะคะ อยู่ช่องตรงนี้ประมาณนี้นะคะ เด็กๆดูสังเกตดีๆนะคะ ดูในหนังสือก็ได้เขาจะมีให้ดูอยู่นะคะ ต่อไป ตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะคะ ตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะคะ อยู่ใต้เส้นที่4 ดูนะคะ ตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นเขาก็จะเขียนตัวแบบนี้ใช่ไหมดูตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะคะ เขาก็จะขอดหัวกลมๆ แต่เขาอยู่ใต้เส้นที่4 อันนี้เส้นที่4นะคะลูก อันนี้เส้นที่4 โอเคนะคะ ก็จะเดี๋ยวจะให้เด็กๆได้ฝึกทำงานดูนะคะ ให้เด็กๆดูในหนังสือหน้าที่ 43 นะคะ คุณครูไม่ได้เขียนตัวอย่างให้ดูนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกตัวโน้ตมา 3 ตัว ตัวไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ตัวขบเบ็ด 1 ชั้น เลือกตัวไหนก็ได้มา 3 ตัว พอเสร็จแล้วก็เขียนลงไปนะคะว่าตัวโน้ตเขียนลงไป 3 ตัวอยู่ในช่องของคำว่าตัวโน้ต จากนั้นเราก็จะมาเริ่มเขียนตัวหยุด ตัวหยุดของตัวโน้ตนั้นนะคะ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณครูเขียน คุณครูเขียนตัว คุณครูเขียนโน้ตตัวกลม ตัวหยุดคุณครูก็เลยจะต้องเขียนแบบนี้ นะคะ ให้มันตรงกัน นั่นเอง นะคะ ลองทำดู ถ้าไม่เข้าใจทักมาถามคุณครูได้ ส่วนตัวมาหาคุณครูได้เลยนะคะ ทักไลน์โทรหาคุณครูได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตอบคำถามให้นะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ สำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ